Fortuner ขับสี่มาอีกหนึ่งคันครับ สีดำเมทัลลิกสวยๆเลยคันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง สองจุดแปด Legender และที่สำคัญเพื่อนครับคันนี้เพิ่งเข้ามาได้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ทะเบียน สองเก้าสี่ศูนย์ มาดูโครงสร้างกันโคตรนะครับ นี่เดิมมากๆนะครับ นี่คานเดิมนะครับ ดูน็อตต่างๆไม่เคยขยับนะครับ เพื่อนดูน็อตแก้มนะครับ เดิมมาก นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เอามานำเสนอให้เราได้ชมกันแล้วก็เอาไปใช้กันเพื่อนเอ๋ยนี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล สองร้อยสี่ แรงม้า ผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้โคตรแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้ากล้องหน้า กล้องรอบทิศทางมีครบหมด ขอบล้อเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ ยางปี ยี่สิบสี่ นะ นี่ช่วงล่างแห้งๆกันเพื่อนดู ดูสปริงนะ นี่ Legender ช่วงล่างปรับใหม่ พร้อมกับเพื่อนๆดู ภายในใหม่ครับเพื่อนๆ เป็น two-tone ดำตัดเป็นครีมขาวนะ สวยงามมาก อ่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์เลย นี่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า กิโลเมตร พร้อมกับ Paddle Shift นะครับพวงมาลัย multifunction Cruise Control กล้อง Alarm Monitor นะครับ สามารถโชว์มอนิเตอร์อย่างนี้ได้เลย แถมกล้องบันทึกหน้ามาด้วย กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติ และที่สำคัญเพื่อนดู สวยงามมาก ปี ยี่สิบสอง ครับ ราคาน่าจะวันสองวันนี้ออกแน่นอนนะครับ เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล เป็นแสนนะเพื่อนนะ บอกเลยเป็นแสน อ่ะ ดูโครงสร้างนิดนึง นี่ เพื่อนดู อยู่ครบนะครับ นี่คือรถแบบเดิมมากครับ อีกหนึ่งคัน เอามานำเสนอเพื่อนๆเผื่อทันนะ เผื่อซื้อทันเพื่อนเอ๋ยดูภายในจะเป็นโทนดำนะครับ นี่ ถ้าใครไม่เล่น จี อาร์ ก็มาเล่นตัวนี้นะครับ นี่ ราคาจะ drop ลงหน่อยนะครับ นี่เพื่อนดูสวยงามมากครับ ดูภายใน ใหม่มากครับ ไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันคว้าได้คว้าเลย หรือใครอยากได้รายละเอียดก่อนนะครับ นี่ เวลาปรับพับเบาะแถวสองนะหนึ่งจังหวะ แล้วก็ผลักนิดนึง แล้วสามารถเดินขึ้นไปได้เลยเพื่อน แล้วก็ไปนั่งแถวสามให้ลูกให้หลานนั่งนะครับ เพื่อนๆนั่งได้เลย เวลาไปทงไปเที่ยว นี่ เห็นไหมสวยงามมากครับเพื่อนก็อีกหนึ่งคันที่เอามานำเสนอให้เพื่อน Sigma โฟร์ มาดูท้าย นี่ฝาท้าย auto liftgate หรือฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สองจุดแปด Legender โอ้โห สีดำเมทัลลิกหายาก นี่ยางอลงยางอะไรอยู่ครบ แล้วที่สำคัญเพื่อนสภาพดู สวยงามมากครับ แอร์ลงแอร์หลังทำงานได้ปกตินะครับ นี่น็อตต่างๆอยู่ นี่ไม่เคยแกะนะครับ เห็นไหมนี่ ไม่เคยแกะ และที่สำคัญ ระบบไฟต่างๆ กล้อง สี่ ตัวรอบทิศทางทำงานได้ปกติ และก็สำคัญนะกว่านั้นก็คือปี ยี่สิบสอง โด ดูครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ นั่ง สาม ตอน สองจุดแปด ดีเซล สองร้อยสี่ แรงม้าดีเซลลำดับที่ หนึ่ง ครับ ใครอยากได้คันนี้ นี่ ไม่ต้องอะไรเยอะเพื่อนนี่ สีดำเมทัลลิก ปี ยี่สิบสอง สวยมาก รถคันนี้อ่ะใครหาข้อมูลหรือว่าอยากได้ในส่วนของขับ สี่ รถครอบครัวคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลือกไปใช้งานกันสวัสดีครับน็อตเลยครับเพื่อนครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่น็อตโช้คนะครับน็อตฝาท้าย และที่สำคัญภายในเพื่อนดูสะอาดสะอ้านใหม่มากๆครับ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ นี่จางอารมณ์ก็ไม่ใช่ตัวแม่แรงกับเครื่องมือนะครับ อยู่ด้านแก้มซ้ายนะครับ <coughs> นี่ที่สวยเลย แล้วก็ ตัวชาร์จไฟนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เอามานำเสนอเพื่อนนะ รถเพิ่งเข้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ สภาพแบบ สวยงามมากนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานนี่สวยกว่านี้เยอะเลยเพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ สี่คูณสี่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นั่ง สาม ตอนเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล สองร้อยสี่ แรงม้า ลำดับที่ หนึ่ง ครับ ใคร อยากได้คันนี้ไม่ต้องอะไรเยอะเพื่อนผมมีข้อมูล แล้วก็รอ ราคาไม่เกิน สอง วันนี้นะครับ น่าจะมีราคาออกมาให้เราได้ ซื้อกันแน่นอน โอเค ใครอยากได้คันนี้ทักมา สวัสดีครับ